ส้มโอก็เหมือนชีวิตคน ถ้าไม่ดูแลตั้งแต่เริ่มต้น ผลลัพธ์ก็ไม่เต็มที่ แต่ถ้าบำรุงดีๆ ก็จะมีคุณภาพส่งออกได้นะคะ ในช่วงอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สภาพต้นส้มโอของพี่ๆเกษตรกรจังหวัดแพร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะเริ่มติดผลอ่อนกันแล้วค่ะ ผลอ่อนที่มีการผสมเกสรและติดผลสมบูรณ์ จะเริ่มมีสีเขียวเข้มขึ้น และกลีบดอกยังคงติดอยู่กับผลอ่อนค่ะ ในช่วงนี้ถ้าอากาศร้อนให้พ่นปุ๋ยทางใบ สูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และอาจจะผสมสารสกัด amino acid ในอัตรา สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ซึ่งจะช่วยให้ผลอ่อนแข็งแรงและติดผลได้มากขึ้นค่ะ ระยะนี้ให้ระมัดระวังไรแดงและไรขาวที่ผลอ่อน หากพบไรแดงและไรขาว ให้พ่นสารเคมีป้องกัน เช่น โปปาไกต์อัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือให้รดน้ำเหนือต้นค่ะ อย่าลืมติดตามเคล็ดลับการดูแลส้มโอให้ได้ผลผลิตคุณภาพ หวานเต็มรสทุกสัปดาห์กันนะคะ